โอเคค่ะ
บอกเขาเลยเราโอเคเราโอเคอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อ๋อเขาถามคุณเลย
อ่า
เฮ้ย
โอเค เก่งมากเลย
เข้มแข็งนะ ใจเย็นๆ นะ สบายสบายดีนะครับ นะ ดีใจมากเลยที่ได้เห็นหน้ากันนะ ไม่ต้องห่วงอะไรทั้งสิ้นนะพ่อนะ
สถานการณ์การระบาดอย่างหนักของโควิด สิบเก้า เกือบทุกคนในประเทศนี้คงหนักอึ้งไปหมด ไม่ว่าจะเป็นการสูญเสียการงาน สูญเสียรายได้ สูญเสียความคาดหวัง และที่หนักที่สุดคือต้องเผชิญกับความรู้สึกที่จะต้องสูญเสียคนที่รักจากการติดโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ
สิ่งที่ impact แอมคือคือเวลาที่แอมเห็นคุณยายดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายทุกคนคุณยายใช้ความอ่อนโยน คือถึงแม้มันจะดูอ่อนโยนแต่มันแข็งแกร่งข้างในอะค่ะ
หนึ่งคนตายหลายคนโตอ่ะอู้ หนึ่งคนตายแล้วหลายคนยังต้องเติบโตทางจิตวิญญาณเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีกว่าการตายอย่าง เจ็บปวด การเพ่งโทษจะไม่ทำให้อะไรดีขึ้นในสถานการณ์ของโควิดเนี่ยเราควรจะขจัดความเพ่งโทษนะ อคติอันเนี้ยสำคัญมากอย่าให้มี คือถ้าถ้าเคสนั้นคือเคสที่เราผูกพัน เราจะต้องระลึกเสมอว่าถ้าเราเนี่ยอยู่ในความขุ่นมัวหรือว่าโวยวายลองนึกถึงหัวใจของคนป่วยที่เขากำลังมีเราตอนนั้นเนี่ยเขาจะไปอย่างสงบไหม ไม่สงบ เขาจะไปอย่างอย่างมีใครที่พาเขาไป ในดินแดนที่เขาไม่เคยรู้จักอย่างที่มันพร้อมที่จะกล้าเผชิญไหมไม่มันเหมือนความโวยวายความเพ่งโทษและอคติเนี่ยมันจะทำให้เกิดความเสียใจ แล้วเราเนี่ยจะจำประโยคนี้ ทั้งที่เราไม่อยากจำเลยนะแม้ถ้ารู้อย่างนี้ ถ้ารู้อย่างนี้ถ้ารู้อย่างนี้ซึ่งอันนี้มันคือการข่มเหงตัวเองมากนะสำหรับคุณแม่แล้วเนี่ยมันคือความเจ็บช้ำในขณะนี้ของประชาชนคนไทยด้วยนะอย่ามีอคติอย่าเพ่งโทษมองทุกอย่างตามความเป็นจริงแล้วเข้มแข็งในบทบาทที่เราทำได้ในขณะนั้นซึ่งอันนี้ค่ะมันเป็นสิ่งที่ตัวเราเองก็ต้องฝึกด้วยเมื่อคิวนั้นมันคือเรา ถ้าเราเป็นคนป่วยคนนั้น
แม่คะเราจะไม่เพ่งโทษ เราจะไม่ปล่อยให้อารมณ์แย่ๆของเรามันลุกขึ้นมาสั่งการเราได้เนี่ย ต่อเมื่อเราต้องยอมรับ การตายของคนที่เรารัก เราต้องยอมรับว่าเราจะต้องสูญเสียคนที่เรารักไปแล้วอะค่ะ เราต้องยอมรับตรงนั้นได้ใช่ไหมคะ
คือมีใครบ้างล่ะลูกที่ไม่ตาย ถ้าเราจะต้องตายกันในวันนี้ในเวลาที่เรามีสติสัมปชัญญะอย่างมากที่สุด การจากกันตรงนี้มันก็มีคุณค่ามาก มันมันงดงามนะหนึ่งคนตายหลายคนโตอ่ะโอ้ หนึ่งคนตายแล้วหลายคนยังต้องเติบโตทางจิตวิญญาณเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีกว่าการตายอย่างเจ็บปวด แล้วมัน เอาผิดกันอ่ะมันไม่ให้อภัยกันอ่ะเออภาษาการปฏิบัติก็คือถ้าเราเนี่ยขอขมากันได้ ให้อภัยกันได้ แล้วเรากล้าที่จะเผชิญกับสิ่งที่มันใหม่มากเลยสำหรับคนที่จะเปลี่ยนจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งในภาษาปฏิบัติคือการไปอย่างมีสันตติคือการสืบต่ออยู่ในกุศลและเจตนาเนี่ยโอ้โหมันโก้ที่สุดละ คือไม่ว่าเราจะมีโรงพยาบาลมีเตียงมีหมอหรือไม่มีเครื่องมือการแพทย์เพราะว่าตอนนี้มันมันมันไม่พอใช้อย่างนี้แต่เราจะใช้บ้านเราเนี่ยเป็นที่ที่จะจากลายังไงหรือใช้บ้านเรากับการภาวนาในบทสุดท้ายที่จะเผชิญกับความตายยังไง อย่างที่ความตายไม่น่ากลัว ถึงเวลาแล้วมั้ยที่เราจะต้องฝึกอย่างนี้ในช่วงโควิดมันคือการไม่ยอมจำนนเมืองไทยเนี่ยคนไทยเนี่ยจะรอดได้เพราะเราเนี่ยมีน้ำใจเรื่องนี้มากทุกครั้งที่มีสถานการณ์ที่มันร้ายเนี่ยโลกมันจะสวยด้วยน้ำใจ เพราะฉะนั้นคุณแม่จึงอยากให้กำลังใจว่า ขอให้เราลุกขึ้นมาสู้กับหัวใจของเราเถอะค่ะ ลุกขึ้นมาบอกกับตัวเองค่ะว่าเราได้ ให้อภัยตัวเองอย่างลึกซึ้งแล้วหรือยังที่เราจะลุกขึ้นมาเผชิญกับสิ่งที่มันไม่เคยมีมาก่อนแต่มันเป็นความเข้มแข็งที่พร้อมที่จะถูกรับด้วยคม โควิดเป็นคมอย่างหนึ่ง ถ้าโควิดจบเราจะได้มีดที่คมเพราะเรากำลังถูกลับมีดในสถานการณ์ที่ยากลำบากนี้ไม่ได้ต่างกันค่ะทุกครอบครัวต้องเจอการสูญเสีย ทุกบ้าน มีมีคนที่หนึ่งคนออกไปแล้วอาจจะเป็นพาหะก็ได้แต่เรายังมีกาดที่แข็งแรงยังมีใจที่เข้มแข็งพอที่จะยอมรับความจริงเมื่อเราไม่ประมาทอย่างถึงที่สุดแล้ว พูดไม่ได้แม้แต่นิดเดียวว่าแม้ถ้ารู้อย่างนี้เราทำอย่างเต็มที่แล้วคุณแม่ว่าเราจะผ่านสถานการณ์นี้แบบเหมือนเจอหินลับมีดที่ทำให้เราคมขึ้น คนจะยอมรับความจริงได้หรือไม่ได้วันหนึ่งเรื่องนี้มันจะผ่าน ผ่านไปได้ สุดท้ายเลยนะคะบางเรื่องต้องใช้เวลา บางเรื่องต้องใช้ปัญญา เอาปัญญานำเวลาก็ใช้น้อยหน่อย แต่ถ้าเราใช้เวลาเพราะปัญญายังไม่มีอาจจะใช้เวลามากหน่อย แต่ปัญญามันก็ถูกพัฒนาขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นคุณจะเริ่มต้นโดยการใช้เวลาหรือใช้ปัญญาในการยอมรับสิ่งมันปฏิเสธไม่ได้ในชีวิต แต่มันคือความจริง ที่คุณจะต้องเรียนรู้กับสิ่งนี้และสอบผ่านหรือไม่ บางทีคุณต้องเขียนโจทย์ที่ยากเอาไว้บ้างเหมือนกันนะคะ